มาค่ะทุกคน ตัดเห็ดไอ้นี่นำกันบัดนี้ เห็ดอีหยังก็ เห็ดผึ้งขาเนยนะคะ โอ้โห โอ้โห เธอ ขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือรอยกระต่ายกิน สวย นี่สวย เดี๋ยวจะแบ่งอันสวยๆไว้ลวกไว้แกงกินหน่อย อันนี้เผื่อมีคนอยากดูนะคะ เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆ เนี่ยบางทีมันเราก็ไม่มีอะไรจะพูดนะทุกคนบางทีมันก็ กลัวจะเป็นเขาเรียกอะไร dead air ก็เลยแบบบางครั้งทำคลิปตัดขาเห็ดมันก็ต้อง คิดนะ คิดด้วยว่า จะพูดเรื่องอะไรไปด้วยอย่างเงี้ย แต่โชคดีนะที่แบบ อย่างที่บอกวันนี้ไปเก็บคือไม่มีฝนนะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของฝนนะคะที่จะทำเห็ดตากเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเก็บในวันฝนตกอ่ะ ฝนจะต้องเอาทิ้งหมดเลยนะไอ้พวกเนี้ย ต้องเอาฟองน้ำออกเนี้ยเพราะเรากลัวเนาะ กลัวมันเป็นรา นี่ก็จะเอาไป ตากใน โรงรถของเรานะคะ นี่ บางปี จริงๆเขาก็ออกของเขาทุกปีเนาะ มันแล้วแต่อย่างที่ฝนพูดไปในคลิปที่เก็บเห็ดนะคะ ว่ามันขึ้นอยู่กับฝนนะทุกคน ข้อเสียของที่นี่คือบางทีฝนตกแบบว่า มันน้อยมากที่แบบจะตกแบบตกแบบหยุดอ่ะ มันจะเป็นลักษณะการตกแบบ ตกตกหยุดหยุดคือแบบมันน้อยมากที่จะมีแบบไม่ตกเลยอะไรเงี้ย ทั้งวันเงี้ย ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันโชคดีของฝนที่ไม่ตกเลย เพราะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเวลาฝนเก็บเห็ดก็จะมี เปียกเนาะ คือแบบถ้าเรารอแบบไม่ตกเลยอ่ะ เป็นไปไม่ได้อ่ะนะ น้อยมาก เก็บเห็ดที่เนี่ย รอบที่แล้วนะก็ยังแบบ เปียกทั้งตัวนะ แต่ชอบเหมือนทุกคนเนาะ คนมันชอบ แต่เห็ดเนี่ยฝนต้องทำตากนะ เพราะว่าพี่ไม้ไม่ให้ฝน <laughs> ลวกแล้ว เพราะว่าไอ้ตู้แช่เห็ดฝนมันเต็มแล้วอะ เห็ดเก่ายังอยู่เยอะ แกบอกให้ฝนกินของเก่าก่อน อันนี้ให้ตาก เพราะเดี๋ยวไอ้ผักเราก็ยังมีอีกเยอะเนาะ เราต้องเก็บพื้นที่ใส่ผักด้วยนะ ผักที่เราปลูกอะ บ้าบอ ว่าจะไม่ปลูกด้านปลูกเยอะกว่าทุกปี ผักก็ด้านงาม แตงนี่ฝนได้เก็บแบบโอ้โหทุกคนเยอะมาก แป๊บๆน่าจะได้เป็น10ลูกแล้วมั้ง แล้วไอ้ข้างในไอ้ในกรีนเฮาส์นะคะฝนตัดเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ข้างนอกนี่ก็เริ่มแล้ว เริ่มโตแล้วเหมือนกันค่ะ คือปีนี้คือแบบงงมาก <laughs> ประสบความสำเร็จมาก ก็ผักถือว่างามทุกปีนั่นแหละ แต่ด้วยความรู้สึกว่าปีนี้งามกว่า ทุกปีนะ เพราะว่าแทบจะไม่ให้ปุ๋ยเลย อันนี้ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ เห็ดตัวนี้เขาจะมีรสเปรี้ยวนะคะ ออกเปรี้ยวหน่อยๆ ก็ถ้าไปทำเห็ดเนาะ แกงรวมก็จะอร่อย เห็ดทุกชนิดนั่นแหละค่ะ เอามาทำแกงรวมๆกันนะเนาะ อร่อย เห็ดเขาบอกว่าเห็ด3อย่างขึ้นไปนะมันเป็นยาเนาะ กินสามอย่างขึ้นไปเป็นยา อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ออกนะคะ เห็ดอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าฝนยังตกอยู่นะ ก็ยังถือว่ายังมีโอกาสลุ้นอยู่ค่ะ โอ้ มันมีอีกแห่งหนึ่งนะที่ฝนไม่ได้ไป เออ ลืมเลย และมีเห็ดผึ้งหวานที่ไม่ไกลจากในตัวเมืองนะทุกคนงงมาก ปีนี้เขาล็อกรั้วนะไม่ให้เข้าอ่ะ คือเขาไม่ใช่พื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ ตรงนี้คือเป็นพื้นที่เหมือนพื้นที่ของราชการนะคะ <laughs> แต่ปีนี้เขาล็อกล้อแต่เราก็เข้าได้อะนะ แต่ปีนี้เขาไม่ให้เข้าอ่ะ เขาล็อกไว้อ่ะ โอ้ย ตลกมากไปกับพี่ไม้ พี่ไม้บอกเดี๋ยวจะอุ้มเมียข้าม <laughs> รั้ว แต่วนบอกโอ้ไม่เป็นไรหรอก ก็เลยไปอดไปส่องเห็ดผึ้งหวานอีกที่หนึ่งนะคะ เขาล็อกรั้ว นี่แหละค่ะ ตอนเก็บมันสนุกสนุก มันไม่สนุกตอนมานั่งทำนี่แหละค่ะ เนี่ยมันเป็นราแบบนี้ค่ะ ต้องตัดต้องดูดีๆ โอ้ยที่แรกอะทุกคน มันก็ไม่ได้กดถ่าย โอ้ยตลกตัวเองพูดอยู่คนเดียวพูดพูดพูดอ้าวพอมองกล้อง อ้าว ไม่ได้กด คือเราใส่ถุงมือแล้วเราคิดว่าเรากด แต่มันกดไม่ติด และแถมเราก็ใส่ตาข่าย <laughs> เราก็ไม่รู้ โอ้ย เสียดาย ดูมันกิน รากิน อันนี้ดอกสวย เอาไว้แกงหน่อย แต่เห็ดฝนก็ได้เก็บประมาณเนี้ยเนาะทุกปีก็ ไม่ได้เยอะมากมายหรอกทุกคนของฝนนะมันนับได้ไปเก็บเห็ดนะไม่เหมือนที่อื่น <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกอะเราไปแค่ ช่วงวันหยุดไงเสาร์อาทิตย์วันเสาร์วันเดียว หรือไม่ก็ตอนเย็นวันศุกร์เงี้ย เราไม่ได้มีเวลาไปบ่อยๆเหมือนคนอื่นอะ ที่เขาทำคลิปเก็บเห็ดนะเนาะเขาไปประจำมันนะ แต่จริงๆของฝนมันนับได้ ไปครั้งหนึ่งเราก็จะได้ประมาณ2คลิป3คลิปอะไรเงี้ยครั้งหนึ่งก็แล้วแต่บางทีก็ได้4คลิป แต่มันแค่ครั้งเดียวนั่นแหละที่ไป แต่คนอื่นเขาไปกันบ่อยๆบ่อยๆไง ไปแบบมันใกล้บ้านเขาอย่างเงี้ย แต่เราไปทีไปไกล มันคือความสุขทุกคนผมก็บอกไม่ถูกนะมันดีใจมันเหนื่อยแต่มันดีใจมันสนุกมันได้เข้าป่าอย่างเงี้ย เพราะเราอยู่แต่ในบ้านนะเนาะเมืองหนาวอ่ะ คลิปยาวเหมือนกันแล้วเนาะ อันนี้เห็ดอันนี้ค่ะเดี๋ยวจะ พรุ่งนี้จะ เอาเข้าเครื่องไอ air fryer อบแล้วก็จะตำป่นนะคะ ป่นเห็ดกิน คืนนี้จะได้อาบน้ำไหมเนี่ย อยากอาบน้ำมากเลยอะ่ะ จริงๆ มันตัวเปียกหัวเปียกหมดเลยนะ ถ้าดูไม่น่ากินก็เอาออก แต่เดี๋ยวเราตากแห้งแล้วเศษฝุ่นเศษอะไรเขาก็จะร่วงนะคะ ยังเหลือเยอะอยู่ นี่ โอเคนะคะทุกคนคลิปมันก็ยาวแล้วเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำก่อนนะคะ ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย